อยู่ในข้างในนี้เหรอครับ
เป็นแฟนแม่แพทใช่ครับ ใช่ไหม
เป็นผัวแม่แฟน
ใช่ไหม
เป็นผัวแม่แฟน
ใช่ไหม
เป็นผัวแม่แฟน
เป็นผัวแม่แพทใช่อย่างที่ลูกชายบอกเลยครับ ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบไป
ถึงแม้
ทีเนี้ยนะครับ พีไปอยู่ที่อังกฤษตั้งแต่
ปารีส
ตั้งแต่ปารีสครับ
ยี่สิบสี่ขวบ
พ่อพ่อไปดูข่าวพ่อก่อนแม่ดูผัวแม่
เดี๋ยวค่อยแอบดูพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ไม่เอาเดี๋ยวค่อยเปิดดูไลฟ์ให้ไลฟ์ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยแอบดู
ก่อน
พีชานนท์ยอมรับเป็นแฟนแม่แพท งานนี้น้องเรซซิ่ง พูดทำเอาทุกคนอึ้งเลยทีเดียว ล่าสุด หนุ่มพีชานนท์แฟนหนุ่มของสาวแพทณปภา ได้มาช่วยไลฟ์ขายของใน ติ๊กต็อก มากมายจนทำเอาแฟนคลับติดตรึมเวลาหนุ่มพีชานนท์ได้มาไลฟ์ในครั้งนี้ เพราะยังมีน้องเรซซิ่งลูกชายของสาวแพทณปภามาช่วยไลฟ์อีกด้วยนั่นเองค่ะ โดยระหว่างที่มีคอมเมนต์ถามว่าเป็นแฟนแม่แพทหรอ งานนี้ หนุ่มพีได้ยอมรับตรงๆว่าเป็นแฟนแม่แพทครับ งานนี้น้องเรซซิ่งก็รีบสวนออกมาทันทีว่าเป็นผัวแม่แพทจนทำเอาหนุ่มพีชานนท์ถึงกับพูดว่าเป็นผัวแม่แพทใช่ครับ อย่างที่ลูกชายบอกพร้อมชี้ไปที่น้องเรซซิ่งและก็พูดต่อว่าขอบคุณที่แจ้งให้ทราบไป งานนี้ต้องยอมรับเลยว่าน้องเรซซิ่งพูดทำเอาทุกคนตกอกตกใจมากเลยทีเดียว เพราะระหว่างที่หนุ่มพีชานนท์พูดอะไรมา น้องเรซซิ่งก็จะพูดแทรก shot feel แบบสุดๆนั่นเองค่ะ เพราะเริ่มต้นความสัมพันธ์ของสาวแพทณปภากับหนุ่มพีชานนท์ตอนนั้น สาวแพทเองก็ไม่ยอมรับว่าคบหาดูใจกับหนุ่มพีชานนท์และยังยกให้เป็นแค่ roommate อีกด้วย เพราะหมอดูไม่อยากให้เปิดตัว แต่ตอนนี้น้องเรซซิ่งกลับบอกว่าเป็นผัวแม่แพทแล้ว จะไม่อึ้งทั่วกันได้ยังไงคะ ตอนนี้ก็มั่นใจได้แล้วว่าสาวแพทณปภาไม่ทิ้งหนุ่มพีชานนท์อย่างแน่นอน เพราะหนุ่มพีสามารถดูแลน้องเรซซิ่งได้เป็นอย่างดี เป็นครูสอนภาษาอังกฤษรวมไปถึงเป็นแฟนที่ดีของสาวแพทณปภาอีกด้วย มีใครจะให้ครบกว่านี้อีกไหม ส่วนหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งที่เพิ่งพ้นโทษออกมา ก็ต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์ได้ยุติเป็นที่เรียบร้อย และจะทำเฉพาะหน้าที่ของพ่อและแม่ที่ดีให้กับน้องเรซซิ่งเท่านั้น ขอขอบคุณ แพทณปภาและพีชานนท์ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ